สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงาน POSPOS มาแนะนำวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับของอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องสแกนบาร์โค้ดแบบนี้นะครับของแบรนด์ Newland นะครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยทีมงานจะใช้ตัว Newland HR สองพัน นะครับมาสาธิตเป็นตัวอย่างนะครับ โดยก่อนที่เราจะอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมให้เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวโปรแกรม Easyset ของ Newland เองนะครับเพราะว่าเฟิร์มแวร์เนี่ยเราจะอัปเดตผ่านตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับแล้วเราก็จะต้องมีตัวไฟล์เฟิร์มแวร์นะครับหลักการเนี่ยก็คือเราอัพไฟล์เฟิร์มแวร์นะครับผ่านตัวโปรแกรม Easyset นะครับให้เข้าไปที่ตัวเครื่อง Newland ตัวนี้ นะครับอ่ะเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับโดยที่ตัวลิงก์นะครับดาวน์โหลดพวกโปรแกรม Easyset หรือว่าเวอร์ชันเฟิร์มแวร์เนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราเปิดโปรแกรมค้างไว้แบบนี้แล้วนะครับเปิดเปิดโปรแกรมค้างไว้หน้านี้ให้เรียบร้อยนะครับเราก็ต่อเครื่องสแกนนะครับเข้าไปที่อุปกรณ์ที่เราเอามาใช้อัปเดตนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมใช้เป็นตัวโน้ตบุ๊กนะครับ Windows ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยมารองรับระบบปฏิบัติการ Windows นะครับเป็น Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ เราก็จะใช้ตัว All-in-One พี ซี ก็ได้หรือว่า พี ซี ส่วนตัวของเราเองอะมาใช้งานก็ได้นะครับแต่ในตัวอย่างนี้เราใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมต่ออุปกรณ์เข้ามาแล้วนะครับก็อุปกรณ์เนี่ยตัวนี้มันจะมีไฟนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะสังเกตเห็นง่ายว่าอ่ะอุปกรณ์มันพร้อมที่จะใช้งานหรือยังนะครับหรือบางรุ่นเนี่ยถ้ามันไม่มีไฟเราก็สังเกตจากเสียงนะครับหรือไม่ก็กดยิงเงาถ้ากดยิงแล้วมันมีไฟติดแบบนี้นะครับก็โอเคเราทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราต่อสาย ยู เอส บี เข้าไปที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กที่เราเอามาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเลือกหัวข้อนี้ในโปรแกรม Easyset นะครับหัวข้อที่ชื่อ Online Device นะครับ อ่ะกดหนึ่งที่ อ่ะทีนี้หลังจากกดแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นหัวข้อด้านบนตรงนี้นะครับในกรณีที่เราต่ออุปกรณ์ไว้หลายตัวนะครับอย่างเช่นต่อแบบเครื่องสแกนไว้สองสแกนเนี่ยตัวนี้มันจะตรวจสอบได้เลยว่าตอนนี้เครื่องเราเนี่ยต่อเครื่องสแกนมากี่เครื่องนะครับแต่ในตัวอย่างนี้ผมต่อมาแค่เครื่องเดียวเพราะฉะนั้นผมก็จะเห็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเป็น Newland HR สองพัน นะครับแล้วก็เรา recheck อีกทีหนึ่งก็คือตัวนี้มันจะมีชื่อ firmware version นะครับ จะมีเลขเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์นะครับแล้วก็มีพวก serial number ไว้ให้ติดตามว่าอ่ะ อุปกรณ์ที่เราเจอมาเนี่ยมันมันถูกต้องหรือไม่นะครับทีนี้หัวข้ออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับในกรณีที่เราเช็คข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยตัวนี้มันถูกต้องเรียบร้อยเราจะอัปเดตเครื่องนี้แหละเราก็มาดูที่ฝั่งนี้นะครับมันจะมีหัวข้อที่ชื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่ให้เรากดคลิกขึ้นมานะครับมันก็จะให้ browse ไฟล์นะครับทีนี้ตัวไฟล์เนี่ย ก็ทีมงานก็จะมีให้เหมือนกันนะครับไฟล์เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับนามสกุลเนี่ยมันจะชื่อนามสกุล .efp นะครับ แบบในวิดีโอตัวนี้นะครับ ทีนี้เรา browse ไฟล์ปุ๊บ เราเห็นไฟล์เฟิร์มแวร์ที่เราจะอัปโหลดเข้าไปแล้ว ก็ตัวนี้ถ้าอัปโหลดเสร็จเนี่ย เลขตัวนี้ครับ จากที่มันเป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ มันจะต้องเปลี่ยนเป็น ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ผมก็กด Open นะครับ แล้วก็กดอัปเดตตัวนี้เลยในกรณีที่เราจะใช้ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็รอตัวโปรแกรมเนี่ยอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าอัปเดตเรียบร้อยเนี่ยในหน้าต่างตัวนี้มันจะมีขึ้นโอเคนะครับ อ่าก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ หน้าต่างตรงนี้มันมีขึ้นโอเคแล้วนะครับ หรือเราอาจจะไม่ได้ดูหน้าต่างก็ได้ เราฟังเสียงเอาก็ได้นะครับ หลังจากที่ตรงนี้มันมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวเครื่องสแกนเนี่ยมันจะร้องดังนะครับ เหมือนกับว่ามันมีไฟ เหมือนกับว่ามันเปิดปิดเครื่องสแกนใหม่นะครับ เหมือนกับว่าตอนเราใส่ เหมือนกับว่าเราเสียบสายเข้ามาเนี่ย แล้วเครื่องพิมพ์มันติดนะครับเนี่ยมันจะมันจะมีเสียงอย่างนั้นเลย นี่ประมาณนี้ นะครับ มันจะมีเสียงติ๊ดๆที่เครื่องสแกนนะครับแล้วมันมันจะสัมพันธ์กับคำว่าอัปเดตโอเคตัวนี้เลยนะครับ อ่ะถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด exit หน้าต่างตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ในตัวโปรแกรม Easyset เนี่ย หากเรายังเห็นว่าตัว firmware version เนี่ยมันยังเป็นเลขเดิมอยู่นะครับ อย่างนี้มันเป็นเลข ศูนย์ศูนย์สอง เลขเดิมนะครับ ก็ให้มากด refresh ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วดูว่าข้อมูลใหม่หลังจากที่ refresh เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเป็นข้อมูลเฟิร์มแวร์ตัวใหม่หรือไม่นะครับ ก็ ตัวอย่างนะครับ ก็อันนี้อัปเดตสำเร็จเรียบร้อยนะครับเฟิร์มแวร์มีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลขจริงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ